โอ้พี่บัวบอกว่าอยากเล่นแล้ว พี่บัวลงเลย <laughs> พี่บัวลงเลย โอ้ดูสาวชื่นดูสาวชื่นถูกใจมาก โอ้อยากเล่นเนาะ
อยากมาก
เสียงอ่ะ
สตาร์ท
เสียงอยากลงเล่นน้ำแล้ว
สตาร์ทเครื่องแล้วพี่บัว
สตาร์ทแล้วเด้อบัดนี้ <laughs> สาวนาโนไม่ลงบ่
ควานก็ยังไม่จะดู <laughs> ควาน จะเที่ยงแล้วควานหิวเขาแล้วค่ะบานนี้ ความดันขึ้นแล้วนะ
เอ้ยเสียง บัวร้องแล้วนะทีนี้อยากลงเล่นน้ำแล้ว
ลงไม่ลงอ่ะ
ฮะเล่นแรงบ่ โอ้โหเล่นแรงไม่กล้าลงบ่ แมน พ่อหนุ่มเสกต้องมาพาพี่บัวลงไป ดูน้องวาเล่นอยู่เชือกเดียวนะคะ รอเล่นรอแล้ว เจ้าถิ่นไม่กลัวอะไรนะเจ้าถิ่น
เล่นน้ำรอน้องค่ะ
เจ้าชื่นบอกว่ามาเย็นสบาย น้องวาบอกว่ามาแล้ว มีชื่นมาเล่นกับหนูแล้ว โอ้ดูเร็วดูสาวชื่น เย็นสดชื่นมากเลย น้องวาเจ้าถิ่นนะคะที่นี่คือถิ่นของหนูหนูไม่กลัวอะไร <laughs> เพราะว่าหนูมาเล่นทุกวัน สวัสดีทุกท่านนะคะสวัสดีทุกท่านนะคะ น้องวาเล่นรอแล้วนะคะรอพี่บัวรอสาวนาโนนะคะ อู้อะไรลูก อะไรลูกส่งเสียงคนเดียว โอ้ดูชื่นใจชื่นใจ ดูพ่อเสก ดูนะคะ <laughs> เบื้องหลัง <laughs> เบื้องหลังหลายหลาย ดูพ่อหนุ่มเสกกับ
แต่ละบ้าน
พ่อเสกคันแล้วบัดนี้เจอน้ำคันแล้วนะคะ อยากเล่น
ครับเดี๋ยววันนี้
อยากเล่นแล้วอยากเล่นแล้ว
มาแบบไม่ได้นัดหมายกันทีนะครับผม ทางเราก็เส้นตามประกรรมนะครับ
วาเลนไทน์เจ้าถิ่นไม่ได้ <laughs> เล่นสบายมาก
น้องใบบุญมาบ้านนะครับ นะครับผม บ้านนะครับ
มาบ้านมา
ก็เลยไม่ได้พาน้องมาด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาแต่คนนะครับวันนี้ก็มาแต่คนนะครับผม สวัสดีทุกคนด้วยนะครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ใบบุญไม่ได้มาครับใบบุญไม่ได้มานะครับผมวันนี้น้องใบบุญไม่ได้มานะครับ
มีเสียว่าบอก อัน บัวบอกว่าอยากเรียนคือกันครับ
ลงไป
ป้าผมเล่นน้ำไหมครับ
กะที เล่นพร้อมก็ต้องลง คันมันนี่ ตาดึงไงก็ได้ตัว
บัวอย่าหักงา
พ่อมันมัดไปไหน
พ่อหนุ่มเสกนะลูก <laughs> ครับผม ก็อยู่ด้วยกันนะครับดู เรากลับบ้านนะครับผม
ต่อไป
แป๊บน้อยนั่น
ดูน้องวาเล่นอยู่คนเดียวอ่ะ
โอ้เล่นคนเดียวเลยนะครับ
เล่นคนเดียวไม่ได้ <laughs> ไม่มีใครเล่นด้วยหรอกเล่นคนเดียว
ด้วยเลยนะครับดูเล่นคนเดียว นี่นะครับหนุ่มเสกก็ขึ้นมาแล้วนะครับผม
ไม่มี
มาชวนเขาไปเล่นน้ำหน่อยวะ
อยากเอาบัวบานลงน้ำนี่
วาเอ้ยมาชวนพี่บัวบานลงเล่นน้ำมาลูก
เอ้ย เล่นอยู่ผู้เดียว
เล่นอยู่ผู้เดียวเนาะ
เอ้
เอ
ย้
ยเอาวาจะขึ้นมาแล้ว โอ้ดูพ่อเสกคัน โอ้พ่อเสกคันแล้ว
อยากรู้อยากรู้
ดูค่ะน้องวาไม่มีใครลงไปเล่นเป็นเพื่อนนะมาหาพี่บัวแล้วบัดนี้ <laughs> รอพี่บัวนานแล้วไม่ไปสักทีอ่ะ <laughs> สนุกทั้งพ่อควานสนุกทั้งช้าง
สนุกกว่าช้างอีกครับ
สนุกกว่าช้างอีก
มาตอกพี่ได้นี่มาตอกพี่นี่
ถอยถอยลูกละมองหันเลือกเขา มามา มามาถอยลูก มาชวนสาวนาโนลงน้ำค่ะ น้องวามาชวนสาวนาโนลงน้ำนะคะ เอา <laughs> สงกรานต์ <laughs> หมูแบน หมูแบนศาสตร์สงกรานต์เหรอหมูแบน
ไหนยืดไปกินหญ้าโรบ สาวนาโน นาโน
ดูน้องวาอยากให้สาวนาโนลงเล่นน้ำด้วยอ่ะ
ดูว่า
แต่สาวนาโนไม่ยอมลงสักที เอา
ดูวาวา วาวาบอกว่าไปเล่นกับหนูไหม
ไปเล่นไหม
เดี๋ยวหนูจะพาสำรวจ
โอ้ยดูพี่บัวส่งเสียง
น้ำไหลด้วยนะคะ
วันนี้น้ำไหลเนาะ น้องวาเจ้าถิ่นไม่มีกลัวอะไรนะคะเพราะว่าพื้นที่นี้มาทุกวัน <laughs>
โตให้อยู่คนละบอง ให้นาโน่อยู่บงนี้ก็ได้ ไปที่บัวอยู่ตรงนั้นน่ะ โอ้คงจะว่าบริสุทธิ์ยังเลย
ไม่ได้สนอะไร เจ้าถิ่นเนาะ <laughs> เจ้าถิ่นไม่มีกลัวรู้ว่าตรงไหนเป็นบ่อเป็นหลุม
โอ้ยชื่น
โอ้สาวชื่นไหมโอ้สาดหอดค้นบัดนี โอ้โห อยากให้คนไปเล่นด้วยได้นี่
เออ
ดูน้องวานะคะดูน้องวาเลนไทน์ไปเล่น
ไปหาน้องว่าเลย
ไปเลยพุ่น
มาเดียวพอนะมาเดียวพอ
ดูเขาเล่นอยู่เชือกเดียวอยู่นู่นน่ะ เต็มที่กันเลยนะคะ โอ้ดู โอ้คืนกันแล้วบัดนี้ คิดถึงหนูจังเลยลูกครับผม คิดถึงคุณแม่ครับสวัสดีครับสวัสดีแม่วีนะครับดูน้องวาไปเล่นอยู่คนเดียวอยู่นู่นนะคะ
มันเตะโดนขนอะไรไม่รู้
<laughs> ย่าเหรอ
ไม่ใช่ ขนเหมือนแมว มันยกมา
ตุ๊กตาเหรอ
ดูเหมือนแมวเลย
พี่บัวสนุกมากเลย ดูน้องวานะน้องวารู้นะคะว่าตรงนั้นเป็นบ่อดูจะชอบลงเล่นตรงนั้นนะคะ ตรงนั้นเป็นที่ของน้องวามาเล่นประจำ <laughs> พี่บัวพี่บัว
อีบอยบอ
อ้าวอ้าว น้องวามาชวนพี่บัวเล่นลงบ่อตรงนั้นแล้ว น้องวาสนุกไหมวาเขียนใบสมัครเป็นลูก ค่ะ โอ้ดูค่ะสาวนาโน สาวนาโนสาวชื่นเต็มที่นะคะพ่อหนุ่มเสกอยู่นี่นะคะ พ่อหนุ่มเสกอยู่นี่ หนุ่มมาไม่พาสาวนาโนไปล่ะลูก <laughs> โอ้ยน้องวา น้องวาคึกคัก <laughs> น้องวาคึกคัก โอ้ย <laughs> น้องวาบอกว่า <laughs> เอ้ยเอ้ยเอ้ยคึกคักคึกคัก โซ่หลุดแล้วมั้งพ่อพลนั่น บ่ โอ้โหสนุกใหญ่เลยนะคะ โอ้น้องวาบอกสนุกใหญ่เลย เอาแล้ว เอาแล้ววาเลนไทน์
วาเลนไทน์กวนเขาแล้ว
วาเลนไทน์เอ้ย
วาเลนไทน์กวนเขาแล้ว
วาเลนไทน์เอ้ยหนูจะไปทางไหนล่ะลูก อยู่ไม่เป็นแล้วจ้า <laughs> เล่นกับสาวนั่นแหละลูกเล่นกับสาวนาโนนั่นแหละ อุ้ยดูอุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย สนุกกันใหญ่แล้ว เอ้ย ดู แต่ละพ่อควานนะ <laughs> ยืนดูยืนคุม ถอยมาลูกถอยมา อุ้ยคึกคักแล้วบัดนี้ คึกคักกันใหญ่เลย ถอยลูกละถอยลูกละเอ้ย ดูอยากจะไปอ้อนครูแล้วนั่น <laughs> โอ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ย เอาพี่บัวขึ้นได้ไหมพี่บัว นู่นพี่บัวติดอยู่นู่น โอ้เต็มที่เลยค่ะดูค่ะเต็มที่เลย เอ้ย สนุกกันใหญ่โอ้ดูสาวนาโน ดูพ่อเสกเล่นน้ำอยู่นู่นนะตัวว่าตรงนั้นมันลึกเนาะ ตรงนี้มันตื้น โอ้ยบ้าโอ้โหดูนะคะ <laughs> เอาแล้วนะคะ เอาน้องวาจะจองแล้ว จะจองแล้วนะ โอ้ย วาจะขึ้นสาวนาโนแล้ว